คลิปนี้ผมจะบอกวิธีการที่จะทำให้ทุกคนสามารถที่จะทนฟ้าได้ยาวนานมากขึ้น และดีไม่ดีจะสามารถทำกำไรได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ มีใครเป็นบ้างนะครับ เวลาที่เราเข้าออเดอร์ไปแล้วเนี่ย เราตั้ง TP แล้วประมาณ 300 จุด 500 จุด แล้วสุดท้ายเนี่ยกราฟก็ไม่ถึงนะหรือบางทีเนี่ยเราอยากที่จะไปปิดเป็นก่อนนะครับ ฟังก์ชันการตั้งค่าแบบนี้จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ run กำไรในครั้งหนึ่งเนี่ยให้มันเกิดความคุ้มค่าได้อย่างมากขึ้นแน่นอนนะครับ วิธีการนั้นเรียกว่าการตั้ง stop loss กันหน้าทุนนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาทำไปพร้อม ๆ กันได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับก็คือเดี๋ยวเห็นในมือถือผมเนาะนะครับ ก็คืออย่างตอนนี้ปัจจุบันนะครับ เราเข้า sell ทองคำนะครับไปที่ราคา 2,419 แล้วเราเนี่ยต้องการ TP นะครับอยู่ที่ 500 จุดอาจจะตั้ง TP ที่ 2,412 นะครับ SL ก็แล้วแต่คนจะเป็น 300 500 จุดได้หมดนะครับสมมุติว่าเราตั้ง SL ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ โดยปกติเนี่ยนะครับเวลาที่เราตั้ง TP เราก็จะตั้งด้านล่างนะครับแล้ว SL เนี่ยอยู่ด้านบนในกรณีที่เรา sell ถูกไหมฮะ แต่ในกรณีนี้ผมกำลังจะบอกว่าให้เรานะฮะเปลี่ยนจาก SL หรือว่า stop loss จุดตัดขาดทุนเนี่ยที่มันอยู่ด้านบน ลองเลื่อนมันไว้นะฮะตรงนี้ที่บริเวณหน้าทุนแบบนี้นะฮะจากราคา stop loss แรกอยู่ด้านบน เอามาวางไว้กันหน้าทุนของเรา ทุนของเราคือการเข้า sell ในราคา 2,419 เราอาจจะกันหน้าทุนสักประมาณ 10 จุด 20 จุด 100 จุด แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนเนาะนะครับ อย่างเช่นผมจะตั้ง stop loss กันหน้าทุนไว้ที่ 2,418 อ่ะ แล้วเราก็ไปแก้ stop loss นะครับ วิธีการนะครับก็ stop loss นะเราก็มาตั้งไว้ตรงนี้ แล้วเราก็กดถัดไปนะครับ ก็คือปรับเปลี่ยนจาก stop loss ที่อยู่ด้านบนเป็น stop loss ที่อยู่ด้านล่าง ในกรณีที่เราเข้า sell นะปึ๊บเข้าไปแบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจากที่ stop loss เนี่ยจากปกติมันจะอยู่ด้านบนใช่ไหมครับ คือถ้ากราฟอยู่ๆมันมีการบินขึ้นไปนะครับ เราก็จะโดนตัดขาดทุน แต่ในกรณีนี้ตอนนี้เรายังบวกอยู่นะครับ คือถ้าเราอยากจะถือกำไรให้ถึง TP 2412 เนี่ย ก็คือเราแค่ตั้ง stop loss กันหน้าทุน เราก็จะมีความสบายใจในการถือออเดอร์ให้มันไปถึง TP เนี่ยมากยิ่งขึ้น โดยที่การทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะไร้ซึ่งความเสี่ยงนั่นเองนะฮะ มีแต่ว่าจะได้ TP กำไรที่เยอะมากเลยไหมนะครับ ก็คือกำไรตามเป้าตาม TP ตามเป้า หรือจะโดน stop loss กันหน้าทุน แต่ไม่ว่าจะลงไปด้านล่างเลย หรือว่าจะกราฟเนี่ยจะมีการขึ้นมาด้านบนเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่มีการขาดทุนนั่นเอง แต่อาจจะได้กำไรที่น้อยลงนะครับ แต่ก็ดีกว่าปิดพอร์ตแดงเสมอนะครับ เนี่ยเห็นไหม TP เราก็สามารถตั้งไว้แบบเดิมได้เลยนะฮะ ตั้งที่ 21 เราจะไม่เลื่อนเนาะ เนี่ยเราก็ตั้งแบบนี้นะครับ เป็น 18 นะครับหมายความว่าออเดอร์นี้ที่ผม sell นะครับที่เรา sell กันอยู่เนี่ยนะครับคือถ้ามันลงเราก็จะได้ TP 500 จุดคือกำไรตามเป้าเนาะนะครับแต่ถ้าอยู่ๆแล้วเนี่ยข่าวอาจจะมากราฟอาจจะสะบัดกราฟอาจจะสวิงมันขึ้นมาเราก็จะเรียกได้ว่าโดน stop loss กันหน้าทุนแต่เราจะไม่มีการขาดทุนนั่นเองนะครับก็อยากให้ทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็เอาฟังก์ชันนี้นะครับการตั้ง stop loss กันหน้าทุนเนี่ยไปใช้ในการเทรดของตัวเองได้เพื่อ run กำไรได้มากขึ้นเพื่อถือออเดอร์ได้กำไรนะฮะตามเป้าที่มากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ใครชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเทคนิคอันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับใครใช้ไปแล้วเกิดพอร์ตฟ้ายังไงลองมาแชร์กันที่ใต้คอมเมนต์กันด้วยนะฮะไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ